ร้องไห้หลังทำผิดไปแล้วจะมีประโยชน์อะไร
ที่ฉันร้องไห้นะ เพราะว่าฉัน เป็นผู้บริสุทธิ์นะสิ แม้ว่าฉันจะไม่บังคับให้วรุณแต่งงานกับฉันทั้งที่ไม่มีสติแต่ว่า ฉันก็ยัง ถูกจับเหมือนเดิมใคร จะไปรู้ว่าตอนนี้วรุณเป็นยังไงบ้าง เขาจะยังเมายาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ยังจะเป็นห่วงผู้ชายคนนั้นอยู่อีกเหรอ บ้าหรือเปล่า
ค่ะ ฉันน่ะมันบ้า ฉันหลงรักเขาจนเป็นบ้า คนพวกนั้นเรียกฉันว่าสาวใช้ แต่พวกเขารู้ดีแก่ใจ ว่าฉันคือภรรยาของวรุณเพราะอุบัติเหตุวรุณจึงลืมทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในช่วง1 ปีแม่ของวรุณก็ยังใช้ประโยชน์จากอาการของเขามาเป่าหูให้เขาเกลียดฉัน ฉันมุ่งมั่นจะเอาชนะใจเขากลับมาฉันก็เลยไปทำงานเป็นสาวใช้ในบ้านหลังนั้น
ฟังแล้วฉันอยากยกย่องคุณมากๆบอกหน่อยสิ มีทางไหนจะพิสูจน์คำกล่าวอ้างของคุณต่อหน้าเขาได้บ้างไหม
ความหวังสุดท้ายของฉัน คือคุณหมอทักษะเชอร์กิลเขากำลังกลับมาจากอเมริกา เขาจะมาบอกความจริงกับวรุณ แต่เมื่อวาน เที่ยวบินที่เขานั่งมา เกิดอุบัติเหตุตกและไม่มีใคร
เที่ยวบินไหน
เที่ยว VA 2139
เอ๊ะนี่มันไม่จริงนะ มีข่าวออกมาเมื่อเช้าว่าเครื่องบินไม่ได้ตกมันแค่หายไปจากเรดาร์ระยะหนึ่งเท่านั้นเอง
ฮะ คุณว่าอะไรนะคะ ก็แปลว่า ตอนนี้คุณหมอทักษะ เขาปลอดภัยใช่หรือเปล่าคะ ถ้าคุณหมอทักษะปลอดภัย เขาจะมาที่สุจานคร เพื่อบอกความจริงกับวรุณแน่นอน ได้โปรด ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่เถอะนะคะได้โปรด
มีใครที่จะช่วยประกันตัวคุณได้ไหม
ประกันเหรอ ค่ะ มีค่ะ คุณนายมเหสวรี
ขอเบอร์โทรเธอหน่อยฉันจะโทรหาเธอ เป็นยังไงบ้างคะ ฉันกลัวมากเลยดูซิว่าทวิกาบังอาจแค่ไหนเธอลักพาตัวคุณและมอมยาคุณเพื่อจะแต่งงานกับคุณน่ะ ดีแล้วล่ะเธอจะได้ตายในคุก เอาเถอะฉันไม่อยากพูดถึงเธอแล้ว พรุ่งนี้วันแต่งงานของเราเตรียมการเสร็จแล้วฉันตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ก่อนเราจะแต่งงานกันผมอยากให้คุณบอกความจริงกับผมมันกวนใจผมมานานมากแล้ว
ได้ค่ะวรุณถามมาเลย
บอกความจริงผมเรื่องเทวิกาที เธออ้างว่า พวกคุณทำร้ายเธอแล้วโยนเธอออกไปจากบ้าน เธออ้างว่าเธอแต่งงานกับหมอคนนั้นเพื่อช่วยชีวิตผม และหมอคนนั้นโอนทรัพย์สินของเขาให้กับผมเพราะเธอ สาบานด้วยชีวิตของผม บอกความจริงกับผมสิเพราะผมจำอะไรไม่ได้เลย
คุณคิดว่าเธอพูดความจริงเหรอคะคิดว่าฉันหรือคุณแม่ จะทำแบบนั้นได้เหรอ แม่ของคุณที่รักคุณมากๆจะทำแบบนั้นได้ยังไงฉันสาบานด้วยชีวิตคุณ ว่าเธอโกหก อย่าเชื่อคำพูดของเธอนะคะ
คุณให้ความกระจ่างกับผมได้มาก ผมรู้ดี หากสาบานด้วยชีวิตผมคุณจะไม่โกหก ขอบคุณมากๆ
ฉันรู้ค่ะว่าคุณอารมณ์ไม่ค่อยดีเพราะคำโกหกของเธอ แต่ฉันมีความคิดดีๆจะช่วยปรับอารมณ์คุณ วันนี้ฉันจัดงานเลี้ยงฉันเชิญเพื่อนๆมาเพียบเลย มันต้องสนุกแน่
ฐานี้
ๆนะคะวรุณทำเพื่อฉันหน่อยนะคะ ฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อชนะใจคุณฉันจะไม่ยอมพลาดโอกาสทองในการแต่งงานกับดาราดังหรอก ไม่ว่ายังไง ฉันก็จะแต่งงานกับคุณให้ได้แน่นอนเลยเลย
ทุกคนทุกคนทุกคนขอ1 นาทีครับหยุดก่อน เราจะมาเล่นเกมกัน เราจะผลัดกันโยนลูกบอลให้ลงแก้วและคนที่สามารถทำได้จะต้องดื่มเหล้าในแก้วให้หมดครับใช่รวดเดียวหมด และจากนั้นคนที่ทำสำเร็จก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ เย้ เฮ้ เจ๋ง มาเลย
โอเค งั้นมาเริ่มกันที่คุณดีไหมคะ
ผมเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้มาเลยมาเลย
โอเค
วู้ฮู้ ผมเล่นเองผมเล่นเองไม่มีปัญหาผมเล่นเอง